อ่ะนะครับนี่หมายเลขสองเราก็กลับเข้าสู่หมดแล้วท่านผู้ชมจ๋าครับนี่เดี๋ยวรอหมายเลขหนึ่งกันสักครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับในครับวันนี้รอหมายเลขหนึ่งกันสักครู่เดียว เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเรามาชมต่อชุดต่อไปวันนี้ ของทีมงานของเราครับกรรมการของเราใจดีใจดี สำหรับเด็กผู้ชายป หนึ่งถึงป หกคนไหนอยากขี่ช้างฟรีสี่คนเตรียมตัวไว้เลย เอาละครับขอเชิญกรรมการหนึ่งท่านลงสู่สนามด้วยกรรมการจ๋า เอาละครับกรรมการลงสู่สนามแล้วเด็กผู้ชายป หนึ่งถึงป หกคนไหนอยากขี่ช้างฟรีกรรมการจะนับหนึ่งสามวิ่งลงมาหากรรมการได้เลย ใครมาถึงก่อนได้ก่อนวันนี้กรรมการพร้อมยังครับ
ให้เก็บที่ช้าง
พร้อมแล้วกรรมการนับหนึ่ง กรรมการนับสอง
เตรียมขี้ช้างแล้ว
เอาละครับเตรียมตัว
มีขี้ช้างด้วยนะ
ใครมาถึงก่อนได้ก่อนวันนี้กรรมการนับสองนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้สามเลยกลับไปก่อนเลยยังสองนิดอยู่โอเค
สวยนะ
กรรมการพร้อมแล้วเตรียมตัวกรรมการนับสองหน่อยเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นโอเค ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวจะล้มลูกเอ้ยเดี๋ยวเข่าจะแตกกรรมการนับสามเอามาเลยมาเลยมาหากรรมการลูกมาหากรรมการผู้เล่นเดินเดินเดินเฮ้ยอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง โอเคเอาละครับทั้งหมดทั้งหมดจัดแถวหน้ากระดานเลยครับใครสูงอยู่หัวแถวครับคนเตี้ยอยู่หางแถววันนี้เอ้าใครรู้ว่าสูงอยู่แถว ใครรู้ว่าเตี้ยอยู่หางแถวครับนี่อ่ะจัดแถวหน้ากระดานเลยครับในวันนี้ โอเค ทั้งหมดฝั่งทางด้านนี้ ทั้งหมดแถวตรง แถวตรงลูกแถวตรงแต่ไหลเพื่อนขยายแถวไปห่างกันหน่อยยืนห่างกันหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าเมื่อสักครู่รับสมัครแค่สี่คนเกินมาหนึ่งนะครับหลังช้างขึ้นไม่หมดต้องนำไปกรรมการครับ เราจะคัดออกหนึ่งคนใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ เราจะคัดออกยังไงเดี๋ยวถามเด็กๆว่าเราหน่อยคุณน้องนบดเคยเรียนลูกเสือมาไหมครับ ตอบดังๆเลยเคยไหมครับ อ่ะเคยวันนี้เดี๋ยวพี่จะทำซ้ายหันขวาหันโดยที่ใครทำผิดคัดออกมือให้ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ถ้าใครทำไม่ถูกเดี๋ยวดูกรรมการเป็นตัวอย่างให้กรรมการหนึ่งคนทำให้น้องดูเป็นตัวอย่างหน่อยนี่กรรมการจบมาสูงลูกเอ้ยดูกรรมการไว้พร้อมแล้วทั้งหมดแถวตรง เอาจริงดูด้วยใครทำผิดคัดออกทั้งหมด ซ้ายหัน ซ้ายหันลูกซ้ายเฮ้ยซ้ายอยู่ไหน ทางด้านนี้บอกกรรมการ การมึง ตายแล้วทีนี้มึงจบซะสูงเลยกรรมการจบอะไร โอ้ยกูว่าต้นมะม่วงอะมึง เออเอาไงพวกกี่ เออกรรมการมึงออกมานี่ก่อนมึงออกมานี่มึงพาน้องมั่วนะ โอเคเอาจริงลูกเอาจริงรอบนี้หนึ่งคนใครทำผิดคัดออกทั้งหมด ทั้งหมดขวาหัน ขวาหันลูกขวา ฮึบฮึบ โอ้ยไปแล้วหนึ่งคนครับเดี๋ยว โอ้ครบพอดีนะกรรมการโอเคทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดซ้ายหัน ซ้ายหันลูกซ้าย ซ้ายมาทางนี้ด้วย โอ้ยซ้ายทางนี้ลูกเลยโอเคจับเองเอาไว้เดี๋ยววันนี้กรรมการจะพาไปนั่งหลังช้าง นี่กรรมการเอ้ยมึงพาน้องไปนั่งหลังช้างหน่อยไปเลย เดินตามกรรมการไปเรื่อยๆเดินไปเลยฮะนี่ทัวร์รอบๆสนามก็ได้บริกรรมการเดินขี้ช้างเหยียบแค่ โอ้ยบักฮามึงเอ้ย ก็ให้พาน้องไปนั่งหลังช้างมึงพาน้องไปเดินเหยียบขี้ยังไงล่ะ โอเค ทั้งหมดจอดชานชาลาลูกเอ้ยนั่งลงไปลูกนั่งลงไปวันนี้อ่านั่งยองๆลงไปวันนี้ท่านผู้ชมครับจะให้กับเด็กบ้านเรานั่งหลังช้างแบบพิเศษ ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครวันนี้หนึ่งเดียวในโลกขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นหลังช้าง เอ้ากรรมการถามว่าหน่อยเคยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นหลังช้างไหมครับ
ไปนอนไหมน้องง่วงนอนไหม
เคยไหม ไม่เคยเอากรรมการทำให้น้องดูเป็นตัวอย่างนี้ได้ไหม
ไปมุมมุมไปกินมุมมุมไหมมุมมุมไหม
บอกน้องดูหน่อยครับ เบิกอะไรเขามึงอีกเลยดู อ่ะดูไว้ลูกดูไว้ไม่ต้องเบิก โอเคขั้นแรกกรรมการพร้อมแล้วก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ปุ๊บสองมือจับแผ่น ไขสวิตช์กุญแจแก๊กสตาร์ทเครื่องชึ่งเบิ้ลหน่อยแอนนั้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 นโอ้ยมึงเบิ้ลยังไงกรรมการเอวอ่อนเลยซุปเปอร์น้องช้างเบิ้ลโชว์กรรมการหน่อยลูกเอวอ่อนๆเบิ้ลหน่อยแอนนั้นนั้นนั้น มึงเห็นน้องช้างเบิ้ลไหมเอวอ่อนก็มึงอีกกรรมการเนี่ย เอาใหม่เบิ้ลโชว์ใหม่แอนนั้นนั้นนั้นวิ่งวิ่งวิ่งแอนกระโดด อ้าวคนแรกเสื้อสีฟ้าลุกขึ้นมาวันนี้ เอาละครับ คนแรก เสื้อสีฟ้าลุกขึ้นมาแล้วเตรียมตัวก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮึบสองมือจับแฮนด์ไขสวิตช์กุญแจ ไขสแกกสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องชึงเบิ้ลหน่อยแล้วเบิ้ลหน่อยอันนั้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 นโอ้ไอตัวนี้เอวดีเอาเบิ้ลชาวไหนแล้วเบิ้ลชาวไหนอันนั้นนั้นวิ่ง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 เออดดด โอ้ยเต็มตัวเลย อ่ะทางขาลูกทางเขาออกย่อตัวไปโอ้ตัวเท่ากรรมการเลยมึงยกไหวหรือเปล่ากรรมการ ยกไหวไหมกรรมการ อ่ะลองดูวันนี้กระโดดช่วยกรรมการด้วยตัวใหญ่ยกไม่ไหวหนึ่งสองสามกระโดดเอาปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปอ่าปีนขึ้นไปขยับไปอีกลูกขยับอีก ไปนั่งที่คอช้างเลยวันนี้ให้เป็นควานช้างหนึ่งวัน อ่ะคนที่สอง คนที่สองอ้วนเลยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก้าวรถมอเตอร์ไซค์ฮึบโอ้ยอันนั้นมันนี่ป๊อปลูกเฮ้ยมันต้องขี่ฮาร์เลย์เฮ้ยมันจะเท่ฮึบสองมือจับแผ่น ไขสวิตช์กุญแจแกะสตาร์ทเครื่อง ชึงเบิ้ลหน่อยอันนั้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 นวิ่งวิ่งวิ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบไปแล้ว เบรกหน่อยลูกเอ้ยเบรกหน่อยเดี๋ยวตูดช้างจะพัง ทางเขาย่อตัวลงไปย่อตัวลงไปกระโดดเช็คกรรมการด้วยหนึ่งสองสามกระโดด กระโดดตูดช้างไงลูกเอาไปอย่าไปดมตูดสิไว้มันเหม็นกระโดดสูงกระโดดสูงหนึ่งสองสามกระโดดเอาปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปเออปีนขึ้นไปเฮ้ยปีนปีนขึ้นไปขยับไปลูกขยับไปเฮ้ยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปโอ้โหรถรถปีนขึ้นไป โอเค อ่ะขยับไปลูกขยับไปอีกเออนะครับนี่ปีนเข้าไปเลยครับนี่ไปใกล้ๆเครื่องเลย เอาขาลงมาลูกเอาขาลงมา คนต่อไปเอาที่เหลือนั่งลงไปลูก โอเค คนต่อไปคนที่สามโอ้โห วันนี้คนที่สามพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก้าวรถมอเตอร์ไซค์ก้าวรถเฮ้บสองมือจับแฮนด์ลูกไขสวิตช์กุญแจ ไขสแกกสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องชึงเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยอันนั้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 นโอ้ยคนนี้เอวดีเว้ยเอาเบิ้ลโชว์หน่อยลูกเบิ้ลโชว์หน่อยอันนั้นนั้นนั้นวิ่ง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 แอนโดดโดดโดด โอ้ไอ้คนนี้โอเค คนที่สามทางเขาลูกทางเขาออกทางเขาออกย่อตัวลงไปย่อตัวลงไปกลางแขนออกย่อตัวลงไปกระโดดเช็คกรรมการด้วยหนึ่งสองสามกระโดดเอาปีนขึ้นไปแล้วปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแจ็คแป๊บโฮปีนขึ้นไปเอ้ยปีนขึ้นไปมึงปีนเอ้าปีนขึ้นไปออกแรงหน่อยลูกไอ้ออกแรงหน่อยเอาบึดจับบึดเอาบึดจับให้ตูดช้าง อันนั้นประตูช้างเลยปีนขึ้นไป เฮ้ยไม่เอาเลยตูดช้างเอาทีใหญ่เลยมึงพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวฟ้าจะผ่าลงมาเลยปีนขึ้นไปโอเคขยับไปลูกขยับไปเออ อ่ะขยับไปอีกขยับไปลูกขยับไปอีก โอเคจับอีกเอาไว้น้องจ๋าจับอีกไว้เอาขาลงมาลูกโป๊ะ อ่ะขยับไปลูกขยับไปอีกชิดๆกันเลย โอเค เอาละครับ คนสุดท้าย คนสุดท้ายพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับก้าวรถมอเตอร์ไซค์เฮิบโอ้สองมือจับแฮนด์ไขสวิตช์กุญแจแกกสตาร์ทเครื่องสะชึงอ่ะเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลหน่อยอันนั้นนั้นแอน อ่า ไปแอนกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดอะไรอย่างนั้นวะ โอเคเอาละครับท่านผู้ชมจ๋าคนสุดท้ายไอ้ตัวนี้เราจะให้นั่งแบบพิเศษไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครวันนี้ หนึ่งเดียวในหมู่บ้านเรานั่งแบบ วี ไอ พี พร้อมแล้ว one two three ไปเลยนั่งหางช้างทั่วหางช้างครับบึดจับบึดจับบึดจับบึดเอาบึดจับบึดจับบึดจับบึดเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยกรรมการพอแล้วเฮ้ยโอเคอ่ะส่งขึ้นไป รูปนี่ โอเคลูกโอเคครับนี่ขยับขึ้นไปเลย เกิดลงมาคนที่สองชาย อ่ะนะครับจับเองก็ไม่ต้องจับเองไว้หน่อยน้องช้างเราจะเดินแล้วอ่ะกรรมการจับน้องไปด้วยไปเลยครับ อ่าโอ้โหทัวร์รอบนอกสนามกันเลยวันนี้ อัดสี่เด็กครับคุณแม่จ๋า โอ้โห โบกมือบ๊ายบายให้สาวหน่อยเฮ้ยบ๊ายบายให้สาวหน่อยบ๊ายบาย เอาละครับนี่ทัวร์รอบนอกสนามกันเลยน้องน้องจ๋าใกล้จะหมดแล้วกันแล้วน้องช้างจะจอดชานชาลากันแล้วเลยทั้งหมดกอดเอกไว้แน่นๆอย่ากระโดดลงมานะลูกนะ ให้ช้างนอนลงก่อนจับเอวไว้ช้างจะโดนแล้วกอดไว้แน่นๆเดี๋ยวผู้ขับขี่รับลงทีละคน ลงมานอนลงมาแล้วไว้ช้างของเรากอดเฮ้ยช้างนอนลงแล้วกอดกอดไว้กอดฮึบฮึบย่อตัวลงไปจ้า โอเคอ่ะทีละคนลูกทีละคนคนหลังลงมาลูกคนหลังลงมาอย่ากระโดดลงเดี๋ยวขาหักคนหลังลงมาคนหลังว่าไงรับลงหน่อยทีละคนครับเย้ โอ้เต็มตี เอ้าคนที่สองคนที่สองว่าไงมึงอ่ะ อ่ะคนที่สามคนที่สามโชคดีหรือเปล่ามึง คนที่สี่ เอ้าคนสุดท้ายคนสุดท้ายกรรมการเอ้ยคนสุดท้ายจะนั่งขี้หรือเปล่ามึงไงวันนี้ โอ้เต็มตีน เต็มตีนเลยอ่ะขอเสียงปรบมือกับเด็กๆบ้านเราเลยครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องๆจ๋านะครับที่ลงมาแสดงกับน้องช้างกันเราเนี่ยครับ อะไรครับท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปนะครับของทีมงานวันนี้เมื่อสักครู่นะครับกรรมการรับสมัครเด็กผู้ชาย นะครับ อ่ะเมื่อสักครู่กรรมการรับสมัครเด็กผู้ชายนะครับรอบนี้ กรรมการจะรับสมัครเด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ เออ